Benz gle หนึ่งหกหก เปลี่ยน เปลี่ยนแท่นเครื่อง ซ้ายขวา กระบวนการขั้นตอนในการถอด ประกอบ ถอดเฟืองขับหน้า ถอดเพลา ถอดซุ้มล้อ นี่ ถอดหมดเลยนะครับ ถอดกำเบรกค่าแรงก็อยู่ประมาณสักสามพันห้านะครับ ประมาณ นี่ครับ ถอดทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เขาจะติดติดเพลานะครับ แท่นเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ
เป็นน็อตอ้วน
อันนี้ระบบช่วงล่างนะครับ
น็อตแบบ
อันนี้แท่นเครื่องตัวใหม่
นะที่อยู่ข้างบนนะ
นะครับ
ที่ล้อติดกับท่อน้ำ
นี่ครับ ถอดมาขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้แท่นเกียร์นะครับของใหม่ ก็ นี่ตัวเก่านะครับ การเสื่อมสภาพก็คือทรุดสถานเวลาสตาร์ทเครื่องแล้วกระแทก นะครับ สถานตึงนะครับ ประมาณนี้ คอม้า ปีกนก เพลา ล้อก็ต้องถอดนะครับ ทุกอย่างถอดหมดเลยนะครับ นี่ครับ ซุ้มล้อต่างๆ แม้กระทั่งเหล็กกันโคลงนะครับ เนี่ยครับ เหล็กกันโคลงก็ต้องถอดนะถอดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ความยากของ GLE นะครับหนึ่งหกหกนะครับ ขับสี่นะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับนี่ครับ ข้างหลังก็ ช่วงล่างหลังก็ไม่ไม่ค่อยจะมีอะไรนะครับ ก็ปกติเหมือนขับหลังทั่วไปนะครับ แต่ถ้าขับหน้า ด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนแท่นเครื่องก็ค่อนข้างยากแท่นเกียร์นะครับเนี่ยครับขับสี่นะครับ ในเฟือง เฟืองท้ายนะครับ เฟืองขับสี่นะครับ เนี่ย transfer นะครับ ตัวนี้ก็มาส่งถ่ายกำลังมาที่ขับหน้านะครับ เฟืองท้ายหน้านะครับ นี่ครับนี่ transfer ก็ประมาณนี้ครับ จะเล็กกว่า ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะใหญ่นะครับ หนึ่งหกสี่จะใหญ่นะครับ หนึ่งหกหกตัวแรกก็จะใหญ่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ครับ อันนี้ก็ เห็นถอดเยอะขนาดนี้ค่าแรงก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าทำอย่างอื่นนะครับ ก็อาจจะเยอะกว่านะครับ แต่ก็เหมือนกับ รีเซ็ตช่วงล่างใหม่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นอกจากเปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์แล้วเนี่ยนะครับ นี่ครับ ทำเป็นวันนะครับ ไม่เหมือนรุ่นขับสองนะครับ ขับสองก็จะ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลหกห้าหนึ่งก็ต้องถอด แคทไอเสียนะครับสำหรับเครื่องพวกซีดานธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ อันนี้ยิ่งเป็นไฮบริดด้วยนะครับ ก็ลำบากเข้าไปใหญ่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ค่าแรงก็ตามนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เปลี่ยนแท่นเครื่องแท่นเกียร์ ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย อัพนะครับ สามพันห้าร้อย ขึ้นนะครับ ไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะครับ โอเค